สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรานะครับ CFMOTO Konik Thailand นะครับ วันนี้เราจะพามาดูถ้ำด็อกเตอร์ผลกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าเข้าข้างในแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ครับตอนนี้สมาชิกทำการนะครับเรียงแถวนะครับเพื่อจะทำการเข้าถ้ำด็อกเตอร์นะครับ ก็คันแรกนำไปแล้วเป็น แซด พัน อาร์ นะครับ ความกว้างของหน้าถ้ำนะครับอยู่ประมาณ สาม เมตรกว่าๆนะครับสามเมตรกว่าๆนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับจะเป็นช่องหินนะครับที่มีความกว้างไม่กว้างมากนะครับอยู่ประมาณสามเมตรประมาณนี้ ครับระยะทางในถ้ำนะครับทั้งหมดอยู่ประมาณสองกิโลนะครับ ก็ถามว่ายาวไหมยาวมากนะครับ สิ่งที่สำคัญในถ้ำนะครับ ถ้าช่วงที่ฝนตกหนักๆนะครับน้ำเยอะนะครับน้ำมิดล้อเลยนะครับแล้วก็ เวลาเข้าจะมีช่วงลึกและช่วงตื้นค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อยนะครับ ครับตรงนี้เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับเพื่อออกจากถ้ำแล้วก็เข้าปากถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะครับ ถ้ำตรงนี้ก็จะค่อนข้างแคบนะครับ จะแคบกว่าถ้ำด้านหน้านะครับ แต่สูงกว่านะครับเมื่อเข้ามาแล้วจะมีทางแยกซ้ายและแยกขวานะครับไม่แนะนำให้มาคนเดียวนะครับเผื่อรถเสียหรืออะไรต่างๆพวกนี้ไม่มีใครเรียกเลยสัญญาณโทรศัพท์ในช่องเขาไม่มีเลยนะครับในหรือในถ้ำไม่มีเลยนะครับ อตอนนี้พี่โด่งนะครับเป็นสมาชิกของเรานะครับก็จอดถ่ายรูปนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกกันนะครับ อตอนนี้ก็ค่อยๆไหลออกไปเรื่อยๆนะครับทางจะค่อนข้างแคบและพอดี รถมากๆนะครับต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าด้านข้างแทบจะติดกันเลยนะครับ ครับในช่วงถ้ำช่วงปลายๆถ้ำนะครับจะรู้สึกว่า ถ้ำจะค่อนข้างเล็กลงนะครับช่องแคบลงนะครับแล้วก็เพดานนะครับของถ้ำค่อนข้างเตี้ยลงนะครับซึ่งไม่เหมาะกับ คนที่ คนที่ไม่ชอบที่แคบจะไม่ชอบตรงนี้เลยแล้วก็มืดมากๆนะครับถ้ารถไม่มีไฟจะมืดสนิทเลยนะครับ ครับเมื่อเปิดไฟก็จะสว่างนะครับทางจะมีแยกซ้ายและแยกขวาตลอดทั้งเส้นทางนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังด้านหลังคามากเพราะว่าบางช่วงจะเตี้ยมากๆเลยนะครับ ช่องทางก็จะมีซ้ายและขวานะครับ ทางหลักก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ถ้าทางทางเลี่ยงนะครับก็จะค่อนข้างเล็กนิดหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะถึงทางออกกันแล้วนะครับ เราก็ปรับสายตากันก่อนออกจากถ้ำนะครับ เพราะว่าข้างนอกแสงจ้ามากเพราะเราขับข้างในมาประมาณ สอง กิโลค่อนข้างไกลมากนะครับ ค่อนข้างไกลเลยนะครับ ในช่องทางเล็กๆนะครับ สถานีต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า แซด พันลงน้ำได้ลึกขนาดไหนนะครับ ลึกขนาดไหนเดิมๆนะครับ จากโรงงานไม่ได้ใส่ snorkel นะครับ ใส่แค่ท่อ ซี วี Tech อันเดียวนะครับ ท่ออากาศ ซี วี Tech อันเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าลึกขนาดไหนนะครับ ไปได้ไหมนะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ